วันนี้ก็จะพูดถึง ฮวงจุ้ยที่ สอดคล้องกับแนวธรรมที่สุด ในสังคมไทยเนี่ยก็จะมีฮวงจุ้ยที่ถูก กำหนดขึ้นหรือผสมผสานกับความเชื่ออื่นออกมาเป็นรูปแบบของฮวงจุ้ยในสำนักต่างๆ แต่ว่าเราจะสื่อถึงฮวงจุ้ยที่ เป็น essence นะที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะสอดคล้องกับ หลักของ วิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพนะฮะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ แนวธรรม นะก็คือการจัดบ้านนะฮะให้มันสะอาดเรียบร้อยเป็นระบบระเบียบแสงสว่างถ่าย ส่องถึงอากาศถ่ายเทดีนะฮะแล้วก็ให้เกิด ความ สงบสบายใจนะฮะให้เกิดความอุ่นใจและมั่นคง อย่างบางเรื่องเราก็รู้อยู่แล้วเช่นการจัดหน้าบ้านให้โล่งโปร่งสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ ให้อากาศถ่ายเทดีอะ ให้อากาศเข้ามาแล้วหมุนเวียนดีนะฮะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องทางจิตวิทยาเช่นการนั่งหรือนอนน่ะในลักษณะที่ หลังของเรา ชิดกำแพงนะฮะ หรือว่าหัวเตียงของเราเนี่ยชิดใกล้ชิดไปทางกำแพงที่ทึบ นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาให้เกิดความมั่นคงแต่มันก็มีมิติของสุขภาพด้วย นะฮะ การอธิบายเนี่ยมันมีมุมมองการอธิบายหลายแบบ นะเช่น ถ้าเรานั่งหรือนอนเนี่ยในสภาพที่มันมีวอลอยู่ข้างหลังเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงแล้วก็สภาพของ จักระบนศีรษะเราเวลานอนมันจะไม่ สั่นไหวนะฮะมันมีความมั่นคงสูงกว่าแล้วก็ในการนั่งเนี่ย นะฮะ สภาวะที่จะทำให้เราตกใจหรือเกิดแพนิคก็จะเป็นไปได้โดยยากกว่า แต่จริงๆแล้วมิติหลายอย่างของฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่เราสามารถรู้สึกได้ นะ ก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับทางแพทย์แผนจีนน่ะ พื้นฐานทางอภิปรัชญาอินหยาง โง่เฮงหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของ จุดฝังเข็มต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์วัดออกมาชัดเจนได้แต่ว่าผลประจักษ์ในการฝังเข็มมันก็ให้ผลดีจริงเช่นการจัดบ้านในหลักฮวงจุ้ยบางส่วนเนี่ย ทางองค์การอนามัยโลกก็ให้การยอมรับ นะฮะ ทีนี้มันมีมิติที่ลึกในทางจิตวิทยาด้วย แต่ว่าไอ้ส่วนนี้จะเข้าใจยากหน่อยหรือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องความชอบของแต่ละบุคคลนี่มันเป็นมิติทางด้านความ emotion นะฮะ คือทัศนะของผู้รู้บางท่านเนี่ยก็มองว่า ไม่ควรเอาเลยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยหรือว่าของ ผู้รู้บางท่านที่บอกว่า อ่ะ ยึดเชื่อเป็นทุกหลักเลยอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยสุดโต่งทั้งคู่แต่ว่าการที่เรามีปัญญาแล้วเราก็คัดกรองและประยุกต์ความรู้นำมาใช้ซึ่งจะต้องให้เหมาะกับแต่ละบุคคลซึ่งมีสภาพร่างกายและจิตใจที่แตกต่างกันอันนี้เขาเรียกว่า ประยุกต์หลักของสัพพุริสธรรม7มาใช้ในการคัดกรองและประยุกต์ฮวงจุ้ยก็คือความเป็นผู้รู้จักเหตุผลในหลักการนั้นความเป็นผู้รู้จักตนตนเองมันเป็นอย่างไรความเป็นผู้รู้จักกาลรู้จักประมาณรู้จักประชุมชนรู้จักบุคคล ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย บุคคลใดก็ตามที่มีความเป็นบัณฑิตนะฮะก็จะต้องเข้าใจหลักสัพพุริสธรรม7ที่กล่าวแล้วแล้วนำมาปรับใช้ ไม่ใช่ว่าปฏิเสธทุกเรื่องหรือว่ายอมรับทุกเรื่องแต่สรุปง่ายๆคือต้องรู้จักใช้สติ และปัญญาในการคัดกรองและประยุกต์